ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ธัมมัง หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต
หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ครับ
ที่ได้มาประชุมพร้อมกัน ณ วัดพะโคะ
วัฒนธรรมของชาติก็คือประเพณีของชาติที่สืบทอด
นะครับ โดยมีกลุ่มพิธีกรรมศพที่ได้รับพระราชทาน ได้คัดเลือกโครงการมาจัดกันที่นี่ และก็ขอกราบนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
อารามหลวง พระวิทยากร พระคุณพระเดชพระคุณท่านที่ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพระบรมราโชบาย ในการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราช ที่ได้รับตามพระอนุมัติของสมเด็จพระสังฆราช ให้มีการครั้งนี้ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนภูมิภาค
คติธรรม ประทานแก่การฝึกอบรมพระพิธีธรรม ประจำพระอารามหลวง ทุกแห่ง ถ้าพูดว่า วัดบวรนิเวศวิหาร มีจำนวน 18 พระอาราม ได้รับรู้รับทราบรับฟัง แล้วจะได้เหมือนเหมือนกัน
แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ หนึ่ง สอง สาม รูปครับ